สบายดีแล้วกบสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพังลาวแล้วก็พังไทยเบิร์สกูสุขุนเนาะก้าวเข้าสู่ซองบอลันเซนาหรือบอลันพีเดียเนาะื่อนี้ข้าพเจ้าก็อยู่เพื่อนเนาะอย่นี้เนาะเพื่อนก็จะมีสองลังเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนเอือยนเนาะดินคือกันเน่ะเพื่อนมองเดียวกันเนาะอยู่หลังอยู่หลังบาดนี่ลังเพื่อนเนาะตอนนี้กทิศใต้คิดให้ทุกคนในเบิ่งอยู่บ้านกับบริเลอไปใส่เนาะ มาอยู่บ้านก็ได้ทายคลิปลานลงสองยูทูบหรือว่าลงสอดสันสันกระถือบอกจุกเลย youtube บนมีรายใด้แ้วก็พปิดกันการสัางรายใดซึ่งกระจุกว่าชิมาเหตุขีปนะทุกคนบ้านอยู่ปัจจุบันเนี่ก็อยู่ที่เมืองคงเซโดนเนาะแข่งสละวันแต่ออกมาอยู่นอกอันนี้คือปุกเคลื่อนถือว่าอยู่เขตอยู่เขตไกลก็พี่บ้านก็ไม่พีบ้านนะ แต่โบหัวทางอีสานผันผันเชื่อินผันเชื่อินอะไรนะผัผัข้างล่างนี่เป็นกอบิบานเบิดสมัยแต่ก่อนอยู่ลังเนะยางไปอีกประมาณสามเมตรเป็นปลาขี่เลยปอกองยิงขอถทดขอภัยนำเป็นบอลถ่ายบอลยังตอนนี้โบมีแล้วเนาะออกไปมีแต่ธงหน้าเพราะว่ามักความสงบมักความเรียบง่ายแล้วอาย่แบบสบายๆแบบมันบอกองอาถนรณะ มันจะมีล่มมาเนาะก็เลยม,มาปูเคลื่อนอยู่ที่นี่เนาะมาอยู่ที่นี่กำแพงกะยังเห็ดบ่แล้วเนาะให้ทุกคนได้เห็นกับแพงกำลังเห็ดต่างๆทางเขาทางอย่างเนาะทางเขาเขื่อนต่างๆอ่าส่งไปนะ่ะก็มีกอผีบาทเนาะในเดียวเนาะประมาณสามสี่หากอขึ้นไปเท่งก็คือไปตลอดนะ่าจะเป็นเฮื่อนคนเลยเนาะเป็นแอร์แน่นหนึ่งออกไปอยูอ่เนาะนะทุกคน มาบ้านกบบาได้มากอะบดได้ไปใสทุกคนเอ้ยบดได้ไปใสเพราะว่ามันบุคคลใจผาหนึ่งมากอบรุ่นเดียวกะรุ่นก็เมียไปเลยนะต่างคนต่างมีขอบคร่วก็เลยว่บบดได้ไปใสบดได้ไปใสเลยก็ํำบานนอกบานหน้าเขาเลยแะทุกคนจึงเมื่โอเจ้าภาทุกคนหล่อป่าเนาะอันนี้ใกล้เคลื่อนเนาะในกำแพงเคลื่อนเนาะ เพื่อนไปอีกเพื่อนขาไปเจออีกหลังหนึ่งเนาะอันนี้หลังเอื่อยเนาะเฮื่อนเอื่อยเนาะมีกำแพงเนาะแต่ยังประเทศแล้วเนาะเพื่อนเน่เรียบร้อยหลาหลังนี้เนาะหลังต่อไปยังประไทศแล้วมีกำแพงนี่กำลังเห็ดใหม่เนื่องจากมันเป็นดินที่ว่าของหลัดของหลวงเนยนะเห็ดเนี่ยมันกระยากรายทุกคนว่าสีไทยทุกคนได้เห็นลายลายลายมุมนี่ตะกอภัยทางหลังพอเพื่อนซื้อดินอยู่นอกเนยซื้อแบบสบายสบาย บ้านอีบ้านใหญ่นาอบ้านในบ้านใหญ่เด้แต่เขาไปเจ้าบ่มักอย่างเขาได้บ้านนะบ่มักมันแออัดมันบ้านคนลายนะบ่มักก็เลยบได้เขาไปใส่กันไปบ้านนี่เกือบสามร้อยลังคาเขื่อนไงเกือบสามร้อยละตอนนี้คนก็ไปไทยไปไทยหมดไปไทยลายนะบางคนก็ยังส่วนใดส่วนหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งก็ยัง บางคนกเมืออื่นประสีเดินทางไปสวรสด์ในเขตเนาะมือหนึ่งมือต่อมากประสีเดินทางไป,ปนครหลวงพิจนทรไปเวียงนี่แหละบอสซมาเล่าเลยนะทุกคนบอสิมาเหตุคลิปยูทูบเก็ถือปิดกั้นแหละเหตุให้ข้าพเจ้าสาร้างรายไดบไชใดะนะก็ยังว่าโอ้ภาคทุกคนเนาะ ก็เลกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจใหครับขาบ่าพประจนี่เนาะในการสางคิปคลิปนี่ก็บบริหาทที่งานมาสังนำกันหมักบ่อหมักสางนะแต่ยังยังเบิ่งอยู่นะทุกคนยังเจอว่าเวียงงานมันก็นลายเลยนะก็เลยยังปรทธนอะไรไปใส่คลิปนี่กับโบมี่ยังไงถ่าย,ท,ายทุกคนในเบิง่งทั้งพ่นกับเป็นกอไผ่เนาะแต่ว่ามันกับบริมี่หลายนะทุกคนนะกับบริมี่หลายไปไหนคือมันกับ ตางผุนก็นิดเดียวย่างไปทัวแล้วกาเบิดเขาไปในหมู่บ้านพุนก็มีแต่เคื่อนค้นไปได้หันแต่มีแต่เขตนอกนี่แหละเขตนี่แหละเป็นกอ่อไฟบางบ้านกับ,บม่มมีได้กอ่อพี่บ้านเนี่ยนะคือแบบถือตัดถอือยังไปเลยนะถือทําไายทิ่มไปเลยหายากได้อันนี้บ้านนี้ยังอนุรักษ์แต่เขตนี่แหละเขาเป็นสวนบ้านสุดเลยนะบ้านใหญ่เบิดรวมเบิดบ้านนี่แมนเบิดไปทั้งพุนเลยทุกคนแมนเบิดละบ้านใหญ่ได้ อันนี้คือว่าสนสนบานสนเคลื่อนอ่าหลังต่อไปก็เป็นลังอีกเคลื่อนหนึ่งเนาะที่สางไว้ยังบททันแล้วนะอืมชิปนี้ก็สิภาคตอนนี้นะแต่คนบ่มีอย่างหลาย